สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนต่อในเรื่องของการวัดความยาวกันนะคะ เพื่อให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนไปดูคลิปการสอนอีกครั้งนะคะ เกี่ยวกับการวัดความยาวค่ะ เราไปดูคลิปการสอนกันเลย
เครื่องมือและหน่วยวัดความยาว
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาฝึกวัดความยาวของสิ่งของกัน เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการวัดความยาวของสิ่งของ โดยการใช้หน่วยกลางในการวัดกันไปแล้ว เมื่อชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ยังจำกันได้ใช่ไหมคะ เด็กๆลองช่วยครูวัดความยาวของริบบิ้นเส้นนี้ ด้วยหน่วยกลางที่ครูกำหนดให้แต่ละชนิดดูนะคะ
เริ่มจากหน่วยกลางที่เป็นยางลบ 1 2 3 4 5 6 7 ริบบิ้นเส้นนี้ยาวเท่ากับยางลบ 7 ก้อนค่ะ
ต่อไปเราเปลี่ยนหน่วยกลางจากยางลบมาเป็นก้านไม้ขีดไฟดูบ้างนะคะ เริ่มวัดกันเลย 1 2 3 4 ริบบิ้นเส้นนี้ยาวเท่ากับก้านไม้ขีดไฟ4ก้านค่ะ
เด็กๆเห็นไหมคะว่าถ้าเราใช้หน่วยกลางที่ต่างกัน ผลการวัดความยาวก็จะไม่ตรงกันค่ะดังนั้นเพื่อให้ผลการวัดตรงกันและสื่อความหมายเกี่ยวกับความยาวได้ตรงกันเราจึงจำเป็นต้องมีเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวที่เป็นมาตรฐานและใช้หน่วยความยาวที่เป็นมาตรฐานด้วยค่ะ เราลองมาทำความรู้จักกับเครื่องมือวัดต่างๆกันนะคะ เครื่องมือที่เราจะใช้วัดความยาวมีดังนี้ค่ะไม้บรรทัดสายวัดตัวตลับเมตรไม้เมตรค่ะ เครื่องมือที่เหมาะสมในการหาความยาวของปากกาด้ามนี้คือไม้บรรทัดค่ะเพราะปากกามีความยาวไม่มากไม้บรรทัดเป็นเครื่องมือวัดความยาวที่ดูเหมือนจะสะดวกและง่ายดายที่สุดค่ะ โดยไม้บรรทัดจะมีช่องตัวเลขบอกความยาวเป็นช่องๆมีระยะห่างเท่าๆกัน1เซนติเมตรเริ่มจาก0เซนติเมตรซึ่งไม้บรรทัดบางอันอาจมีตัวเลข0กำกับแต่บางอันไม่มีนะคะ ซึ่งเซนติเมตรนี้เป็นหน่วยวัดความยาวมาตรฐานหน่วยหนึ่งใช้อักษรย่อว่า ซม.จุดค่ะ เครื่องมือวัดที่มีหน่วยวัดความยาวมาตรฐาน จะทำให้ผลการวัดเท่ากัน ไม่ว่าใครเป็นคนวัดค่ะ
การวัดความยาวด้วยไม้บรรทัดจะเริ่มจาก 1. วางไม้บรรทัดทาบไปตามขอบหรือแนวนอนของสิ่งที่จะวัด โดยให้จุดเริ่มต้นของเครื่องวัดอยู่ที่ปลายสุดด้านหนึ่งของสิ่งที่จะวัดค่ะ 2. อ่านความยาวโดยดูจากตัวเลขบนไม้บรรทัดที่อยู่ตรงกับปลายสุดของอีกด้านหนึ่งของสิ่งของค่ะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้เราได้ความยาวของปากกาด้ามนี้แล้ว นั่นคือ7 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เด็กๆลองช่วยครูวัดสิ่งของต่อไปนี้ด้วยไม้บรรทัดหน่อยสิคะ ต่อไปมาดูกันที่แก้วน้ำใบนี้บ้างนะคะ การหาความยาวของเส้นรอบวงของแก้วน้ำใบนี้ เราต้องใช้สายวัดตัวค่ะ เพราะสายวัดตัวเป็นเครื่องมือวัดความยาวที่เหมาะสำหรับการวัดสิ่งของที่มีส่วนโค้ง เพราะสายวัดตัวสามารถโค้งไปตามส่วนต่างๆได้ค่ะ ความยาวเส้นรอบวงของแก้วใบนี้คือ 15 เซนติเมตรค่ะ มาถึงสิ่งของชิ้นใหญ่ๆ อย่างโต๊ะตัวนี้บ้างนะคะ ถ้าเราจะใช้ไม้บรรทัดเล็กๆ มาวัดความยาวของโต๊ะตัวนี้ คงไม่เหมาะใช่ไหมคะ ดังนั้นเครื่องมือที่เป็นตัวช่วยสำหรับวัดความยาวของสิ่งของที่มีความยาวมากๆ คือไม้เมตรและตลับวัดค่ะ ไม้เมตรและตลับวัดจะมีหน่วยความยาวที่ใหญ่กว่าหน่วยเซนติเมตร คือหน่วยเมตร ซึ่ง 100 เซนติเมตร เท่ากับ 1 เมตร ทำให้การวัดความยาวของสิ่งของที่มีขนาดใหญ่ หรือมีขนาดยาวมากๆ สามารถทำได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยเมตรใช้อักษรย่อ ม. จุดค่ะ ความยาวของโต๊ะตัวนี้คือ 1 เมตร 10 เซนติเมตรค่ะสำหรับเชือกเส้นนี้ เครื่องมือในการวัดความยาวที่เหมาะสม คือตลับเมตรค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า เชือกเส้นนี้มีความยาวมากทีเดียวนะคะ ตลับเมตรจึงเหมาะสำหรับวัดความยาวของเชือกเส้นนี้ค่ะ
เด็กๆ คะ เราลองนำเทปวัดมาวัดสนามฟุตบอลกันนะคะ วิธีการวัดระยะทางด้วยเทป ต้องมีคนถือเทป2คน ที่ต้นเทปและที่ปลายเทป เพื่อวัดระยะทางเป็นช่วงๆ แบบนี้ค่ะ สนามฟุตบอลมีความยาวเท่ากับ 105 เมตร และความกว้างเท่ากับ 68 เมตรค่ะ เรามาลองวัดความสูงของโต๊ะโดยใช้ไม้เมตรกันค่ะ ขาโต๊ะนี้มีความสูง 60 เซนติเมตรค่ะ เอ๊ะ แล้วขาเก้าอี้จะมีความสูงเท่าไหร่นะ ขาเก้าอี้มีความสูง 40 เซนติเมตร นี่คือการวัดความสูงค่ะ ซึ่งเป็นการวัดความยาวในแนวตั้ง ตรงข้ามกับการวัดความยาวที่เรารู้จักกันไปแล้ว ที่เป็นการวัดความยาวในแนวนอนค่ะ เด็กๆ ช่วยครูวัดความสูงของคนอื่นๆหน่อยสิคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ รู้จักเครื่องมือวัดความยาว และการเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็น ไม้บรรทัด สายวัด ไม้เมตร หรือตลับเมตร รวมถึงสามารถวัดความยาวในหน่วยเซนติเมตร และเมตรกันไปแล้ว อย่าลืมกลับไปฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะ ครั้งหน้ายังมีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับการวัดความยาวรออยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปการสอนไปแล้วนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อจากนี้ไปเราก็จะไปฝึกการวัดกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบหัดคณิตศาสตร์นะคะ ไปในหน้าที่ 56 และ 57 ค่ะ เราไปฝึกการวัดกันเลย เมื่อนักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้าที่ 56 แล้วนะคะ นักเรียนจะพบว่ามันจะมีสิ่งของทั้งหมด 10 อย่างนะคะ ให้เราวัดความยาวนะคะ เวลาที่นักเรียนจะวัดความยาวเนี่ย มันจะต้องเริ่มวัดตั้งแต่เลข 0 ไปจนสิ้นสุดความยาวของสิ่งของนั้นๆ อย่างเช่น ข้อที่ 1 เขาให้ปากกาเรามานะคะ นักเรียนก็ดูสิคะว่าปากกานะคะ มันมีความยาวเท่าไหร่นะคะ สรุปแล้วปากกามีความยาวเท่าไหร่คะ ปากกามีความยาวเท่ากับ 8 เซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็เอา 8 เซนติเมตรลงมาตอบในข้อที่ 1 เลยค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 2 แปรงสีฟันนะคะ นักเรียนก็มาดูแปรงสีฟัน ว่ามันมีความยาวเท่าไหร่นะคะคำตอบคือ แปรงสีฟันมีความยาวเท่ากับ 10 เซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็เขียนเลยข้อที่ 2 10 เซนติเมตร ต่อมาค่ะข้อที่3คลิป หนีบกระดาษนะคะ คลิปหนีบกระดาษมีความยาวเท่าไหร่ ลองดูสิ คลิปหนีบกระดาษมีความยาวเท่ากับ3เซนติเมตรนักเรียนก็เขียนเลยค่ะ3เซนติเมตรในข้อที่3ต่อมาค่ะข้อที่4สีเทียน นะคะดูความยาวของสีเทียนว่าสีเทียนยาวเท่าไหร่ สีเทียนยาว5เซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็เขียนเลยข้อที่4 5เซนติเมตร ต่อมาค่ะข้อที่5มีด ดูความยาวของมีดสิคะว่ามีดยาวเท่าไหร่ มีดยาวเท่ากับ9เซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็มาเขียนเลยข้อที่5 9เซนติเมตร ต่อมาค่ะข้อที่6ยางรบ ยางรบมีความยาวเท่ากับ2เซนติเมตรนักเรียนเขียนเลยค่ะข้อที่6 2เซนติเมตร ต่อมาค่ะข้อที่7ดินสอ ดินสอมีความยาวเท่าไหร่คะ ดินสอมีความยาวเท่ากับ3เซนติเมตร นะคะนักเรียนก็เขียนในข้อที่7เลยค่ะ3เซนติเมตร ต่อมาค่ะข้อที่8กรรไกร ดูความยาวของกรรไกรนะคะ มีความยาวเท่าไหร่5เซนติเมตร ความยาวของกรรไกรนะคะ5เซนติเมตรนักเรียนก็เอามาใส่ในข้อที่8เลยค่ะ ข้อที่9ไขควง นักเรียนดูสิคะว่าไขควงยาวเท่าไหร่ ไขควงยาว4เซนติเมตร นักเรียนก็เอา4เซนติเมตรมาใส่ในข้อที่9เลยค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่10นะคะ ช้อน ดูความยาวของช้อนสิคะ ยาวเท่าไหร่ ช้อนมีความยาวเท่ากับ6เซนติเมตรนะคะนักเรียนก็เขียนเลยในข้อที่10นะคะ6เซนติเมตรค่ะ ต่อมานะคะมาดูในหน้าที่57ค่ะ โจทย์บอกว่าใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวหรือความสูงของสิ่งที่กำหนดนะคะเป็นเซนติเมตรและเขียนคำตอบนะคะ มีทั้งหมด6ข้อ เรามาดูข้อที่1กันก่อนนะคะ ข้อที่1นะคะให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะมาวัดความยาวของตะปูนะคะ นักเรียนก็เริ่มวัดเลย โดยให้ นะคะรอยเส้นประแรกนะคะ อยู่ที่เลข0นะคะ แล้วนักเรียนก็ดู นะคะว่าตะปูอันเนี้ย มันยาวเท่าไหร่ ลองดูสิ ตะปูอันนี้ยาวเท่าไหร่คะ นักเรียนได้เท่าไหร่เอ่ย คำตอบคือ5เซนติเมตรนะคะ ตะปู อันนี้นะคะมีความยาวเท่ากับ5เซนติเมตรนักเรียนก็เขียน ตรงด้านข้างค่ะตรงรอยเส้นประด้านข้างนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่2กุญแจนะคะ เราก็มาดูความยาวของกุญแจ ดูสิ ความยาวของกุญแจยาวเท่าไหร่คะ คำตอบคือ6เซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็ได้ความยาวของกุญแจนะคะเท่ากับ6เซนติเมตร ต่อมาค่ะข้อที่3ความยาวของใบไม้นะคะ เริ่มวัดตั้งแต่ตรงก้านเลยนะคะ ตรงเลข0ยาวลงมาเลย ความยาวของใบไม้อันนี้ยาวเท่าไหร่เอ่ย คำตอบคือ8เซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็เขียนเลยค่ะ8เซนติเมตร ต่อมาค่ะข้อที่4เรามาวัดความสูงของแก้วกันนะคะ แก้วใบนี้จะมีความสูงเท่าไหร่ ลองวัดดู เอาเลข0ไว้ตรงก้นแก้วนะคะ แล้วก็เลื่อยมาตรงขอบปากของแก้ว ความสูงของแก้วจะได้เท่าไหร่คะ3เซนติเมตร มาค่ะข้อที่5มาดูความสูงของตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาตัวนี้สูงเท่าไหร่นักเรียนก็วัดความสูง นะคะ ได้เท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ ตุ๊กตาตัวนี้มีความสูงเท่ากับ 4 เซนติเมตรนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่ 6 เรามาดูความสูงของโคมไฟกันนะคะ โคมไฟอันนี้มีความสูงเท่าไหร่ ลองวัดดู สรุปแล้ว โคมไฟมีความสูงเท่าไหร่คะ โคมไฟมีความสูงเท่ากับ 8 เซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็เขียนเลยค่ะ 8 เซนติเมตรนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้ทำแบบหัดไปแล้วนะคะ 2 หน้า คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะ ใช้ ไม้บรรทัดวัดความยาวนะคะ ได้อย่างถูกต้องนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ